ปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นอีกหนึ่งปีที่น่าจดจำสำหรับวงการเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย เมื่อกระทรวงกลาโหม ประกาศเปิดตัว ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันยี่สิบห้า ที่ออกแบบและพัฒนาโดยนักวิจัยไทย ร่วมกับพันธมิตร เทคโนโลยี จากต่างประเทศ ด้วยสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมหลายเท่า และระบบควบคุมอัจฉริยะขีปนาวุธรุ่นนี้ได้สร้างความฮือฮาในระดับภูมิภาคทันทีหลังการเผยแพร่ พัฒนาการของขีปนาวุธไทย นับตั้งแต่ทศวรรษ สองพันสิบ ไทย ได้เริ่มเดินหน้าวิจัย และพัฒนาขีปนาวุธพื้นฐาน ในประเทศภายใต้แนวคิดการพึ่งพาตนเองด้านอาวุธหนัก และลดการนำเข้าจากต่างประเทศขีปนาวุธไทย รุ่นแรกๆ มุ่งเน้นระยะทำการปานกลาง และการใช้ระบบนำวิถีพื้นฐานแต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ไทย ได้ก้าวกระโดดด้วยขีปนาวุธหนัก ที่มีระยะยิงไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร พร้อมพลังทำลายล้างระดับสูง สมรรถนะของขีปนาวุธหนัก สองพันยี่สิบห้า ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีวัสดุน้ำหนักเบาแต่ทนความร้อนสูงมีระบบหัวรบแบบโมดูลาร์ที่สามารถเลือกติดตั้งได้ทั้งระเบิดแรงสูงแบบเจาะเกราะหรือหัวรบแรงระเบิดสูงสำหรับทำลายโครงสร้างพื้นฐานนอกจากนี้ยังมีระบบขับดันแบบสองขั้นตอน Dual Stage Propulsion ที่ช่วยให้ขีปนาวุธทะยานด้วยความเร็วมากกว่า ห้าหรือ หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบนำวิถีอัจฉริยะ หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของขีปนาวุธรุ่นนี้คือระบบนำวิถีอัจฉริยะแบบ จี เอ็น ไอ เอส เอ็กซ์ Guided Navigation and Impact System Extreme Precision ซึ่งเป็นระบบนำทางด้วยดาวเทียมผสานกับเซ็นเซอร์เฉพาะทางทำให้สามารถล็อกเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูงแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย หรือในเขตที่มีการแทรกสัญญาณรบกวน ทั้งนี้ยังสามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างการบินได้แบบเรียลไทม์ การทดสอบภาคสนาม กระทรวงกลาโหมไทยได้ดำเนินการทดสอบภาคสนามในพื้นที่ลับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ผลการทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการเข้าสู่เป้าหมาย ด้วยอัตราความแม่นยำสูงถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสามารถทะลวงเป้าหมายจำลองที่เสริมเกราะอย่างแน่นหนาได้อย่างง่ายดาย ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความเสถียรในการบินและความทนทานต่อการรบกวน จากสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ ขีปนาวุธหนักรุ่นนี้ไม่เพียงแค่เป็นอาวุธป้องกันประเทศเท่านั้นแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการยกระดับสถานะของไทย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะในการแสดงแสนยานุภาพเชิงยุทธศาสตร์ ในช่วงที่ภูมิภาคเผชิญกับความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ขีปนาวุธ สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องมือหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าไทยสามารถปกป้องอธิปไตยของตนเองได้อย่างมั่นคง การผลิตในประเทศและการถ่ายทอดเทคโนโลยี อีกหนึ่งความน่าสนใจคือการผลิตขีปนาวุธรุ่นนี้ดำเนินการโดยองค์กรอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย ดิด โดยใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีแผนถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับมหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยเพื่อสนับสนุนการพัฒนาในระยะยาว ซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดบุคลากรคุณภาพด้านเทคโนโลยีอาวุธในอนาคต ปฏิกิริยาระดับนานาชาติ หลังจากการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นหลายประเทศในภูมิภาคได้แสดงความสนใจต่อศักยภาพของขีปนาวุธรุ่นนี้บางประเทศ เริ่มจับตาการเปลี่ยนแปลงด้านยุทธศาสตร์ของไทยอย่างใกล้ชิด ทั้งในเชิงทหารและเชิงภูมิรัฐศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าอาจมีการเจรจาความร่วมมือเพื่อผลิตขีปนาวุธร่วมในอนาคต อนาคตของโครงการ รัฐบาลไทยได้ตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะสามารถขยายสายการผลิต และเพิ่มกำลังการผลิตขีปนาวุธหนัก ให้ครอบคลุมทุกกองทัพหลักของประเทศ พร้อมทั้งเริ่มพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปที่มีระยะยิงไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบหลายลูกโมซึ่งจะทำให้ไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันในภูมิภาคอย่างแท้จริง การเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเป็นการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ ในการพึ่งพาตนเอง และการยืนหยัดปกป้องประเทศ ในทุกสถานการณ์ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของกองทัพไทย ที่พร้อมเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยผลิตในประเทศและมีศักยภาพทัดเทียมมาตรฐานโลก รัฐบาลไทยได้ตั้งเป้าว่าภายในปี สองพันสามสิบ จะสามารถขยายสายการผลิต และเพิ่มกำลังการผลิตขีปนาวุธหนัก ให้ครอบคลุมทุกกองทัพหลักของประเทศ พร้อมทั้งเริ่มพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปที่มีระยะยิงไกลกว่า สองพัน กิโลเมตร และสามารถติดตั้งหัวรบหลายลูกโมซึ่งจะทำให้ไทยก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับผู้นำด้านเทคโนโลยีป้องกันในภูมิภาคอย่างแท้จริง การเปิดตัวขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเป็นการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยีทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงวิสัยทัศน์ ในการพึ่งพาตนเอง และการยืนหยัดปกป้องประเทศ ในทุกสถานการณ์ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของกองทัพไทย ที่พร้อมเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยผลิตในประเทศและมีศักยภาพทัดเทียมมาตรฐานโลก